ไลฟ์แอคชั่นเรื่องนี้ทำคนกรี๊ดทั้งโรงทางเป็นเด็กเนะครับ ได้ชวนผมไปดูรอบสื่อของเรื่อง รักสุดฟินเลเวล 999 กับ yamada คุง ใครมันจะไปคิดล่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะทำคนกรี๊ดได้ ซึ่งทางเรื่องนะครับก็ดำเนินความสนุกในแบบของสาวมหาลัยช้ำรักที่ไปเจอกับเกมเมอร์หนุ่มเย็นชาตามระเบียบ ที่มันก็ดำเนินไปแบบสนุกสนานนะครับ เพราะตัวเรื่องเนี่ยมีการเล่นกับมุมกล้องนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ที่เป็นเกม 8 บิตสมกับธีมเรื่องที่เป็นเกมเลย คือผมชอบ 3D ในฉากเกมนะ คือเขาเปลี่ยนจาก 2D ในเวอร์ชั่นของอนิเมะทำมาเป็น 3D แบบความละเอียดต่ำๆหน่อย มันให้กลิ่นอายแบบเกมเก่าอย่าง Tree of Savior ก็แง่ดิ ชื่อเกมในเรื่องก็ล้อมาขนาดนี้ ซึ่งเรื่องนะครับมันก็ดำเนินไปด้วยคู่พระนางนะครับและเหล่าชาวสมาชิกกิลด์ที่ cast ออกมาได้ดีในทุกตัวละครจนมันมาที่ตอนสุดท้ายของเรื่องนี่แหละฮะที่ทำให้คนทั้งโรงเนี่ยกรี๊ดพร้อมกับชายแท้อย่างผมนะครับที่ยิ้มกรุ้มกริ่มเพราะฉากตอนท้ายนี่มันหวานมันฟินเหลือเกิน และถ้าใครอยากฟินนะครับและยิ้มกรุ้มกริ่มแบบโคตร made my day ก็อย่าลืมไปรับชมรักสุดฟินเลเวล 999 กับ yamada คุงวันนี้ในโรงภาพยนตร์ ผมรับรองเลยว่าของโคตรดี ฟินสุดๆ ไปดูเร็วได้ของแถมด้วยนะ